โอ้โห ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อ
อุ้ย อุ้ย สวัสดีครับ พบพ้อพ่อใหญ่บลอีกแล้วพี่น้อง เจอกันอีกวัน หมายเดิมพี่น้อง กัดดาง หว่านแห หาปลา หมายเดิมๆ สิหมานบ่หมาน เอาลุ้นกันพี่น้อง กัดดางเรียบร้อยพี่น้อง ขึ้นแหเลย มาแล้วสามคน พ่อใหญ่แงม เซียนสมพร พ่อใหญ่เตี้ย มื้อวานเอามุมนั่นพี่น้อง มื้อนี้เอาหยับมาฝั่งนี่ กัดเรียบร้อย ขึ้นเลย พร้อมแล้วก็ปล่อย หมานๆ เด้อมื้อนี้ ล่าปลาช่อน ปล่อยเลยผืนแรก ไป งามงามงาม ผืนสอง พร้อม ไปแล้วสองผืน ผืนสามสีเขียว เตี้ยจอบอยู่มุมนั้น ใต้ร่มไม้ ไว้แงม จอบอยู่หั่น สมพรอยู่หั่น สมพรปล่อยไปแล้วสอง สมพรเอาอยู่วะ เออ งามงาม อ๋อ ไอ้เตี้ยจัดแล้ววะ ไป เออ สีนี่แม่งามงาม ปล่อยไปแล้วพี่น้อง เอา ปล่อยไปแล้ว เอาฝั่งนี่ นั่นข้างพ่อใหญ่แงมไปหั่น คักเล่น เอาลงเคลียร์แล้วพี่น้อง พ่อใหญ่เตี้ยลงเคลียร์แล้ว เราหว่านไว้ ปลาบ่อนอยู่เด้ สิมีโตไม่ตนบ่ ปลาค่อบ่ เฮ้ย ปลาค่อ ปลาค่อ พี่น้อง ดึงมาแล้ว ดึงมาแล้ว ปลาค่อ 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 ดึงมาแล้ว ดึงมาแล้ว เอา โอ้ สุดยอดเลยมื้อนี้ เอามาลุ้นสิใหญ่ส่ำใด เอา ปลาค่อ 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 พี่น้อง ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ เฮ้ย พี่น้อง พี่น้อง ปลาค่อ ปลาค่อ ปลา เฮ้ย เตี้ยเลยปลาค่อวะ
อ้วนเลยวะ
เฮ้ย อ้วน อ้วน เห็นนะ เห็นนะ
อ้วนเลยวะ
โอ้โห เตี้ยเลยปลาค่อพี่น้อง เอา เอ้ย แต้มมาแล้ว แต้มแรกมาแล้ว มื้อนี้ ปลาค่อ ปลาค่อ โอ้ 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 บอดแล้ว บอดแล้ว เงียบๆ บอดแล้ว บอดแล้ว เฮ้ย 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 ตรงกวมจังหน่อย เจ้าเน็กไว้แน่ เด็กไว้แน่ มันกวม กวมฟัง แต่แม่นละนี่ แม่นละ หว่านเมื่อกี้ไหม แล้วหว่านกวมฟังไหม ว่าซูนแล้วกันนะ ซูนไปอย่างน้อย เอา แล้วซูนแล้ว แล้วซูนแล้ว แล้วซูนแล้วดิ น้ำท่วมเพียง พี่น้อง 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 นิ่ง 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 นิ่ง
ปลายัง
ปลายังวะ ปลาค่อไง แล้วว่าบ่แม่น
นวลจันทร์
นวลจันทร์นะนะ
หมดว่ามาหมดแมมเลย
เออ เสร็จนะ มันติดแล้ว เบิ่ง เอาขึ้นมาเบิ่งนี่เว้ย เรากั้นใจแล้ว กั้นใจแล้ว เราเดี๋ยวจับเอาเลยมานะ โอ้โห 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 พี่น้อง พี่น้อง ของแท้เลย ของแท้ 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 เบิ่ง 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 เอ้ย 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 โอ้โห โอ้โห
ปลาค่อตัวนี้
เฮ้ย เฮ้ย ปลาค่อ เฮ้ย นวลจันทร์มานะ มันบ่แม่น ค่อ ค่อ ขึ้นแล้ว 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 โอ้ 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 เอา ตัวงามอยู่ตัว โอ้ ตัวพอแกงนี่ละ อึบ เอาใส่เลยเจ้า โอ้โห โห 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 เอา ได้ปนแล้ว ได้ปนแล้ว เอาปักไว้นี่ละ นำกันกับถุงไผ่เตี้ย เบิ่ง เบิ่งถุงไผ่เตี้ยพี่น้อง เค้กถุงไผ่เตี้ยกัน แล้วก็ไว้นี่เด้ เราไปจอบบอนดู เฮ้ย เรามีขอใหญ่กันวะ เรามีขอใหญ่ตัวนี้ โอ้โห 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 ของไผ่เตี้ย เอา เริ่มได้กันแล้ว เริ่มได้ อากาศเริ่มอุ่น บ่หันหนาวคัก อากาศเริ่มอุ่นแล้ว โอ้ ไผสูนบ่เอาเลยเมียแล้ว <laughs> หนาวคัก กลับก่อนหมู่เลย
ปลานวลจันทร์
หมดแล้ว หมดแล้ว
ปลานวลจันทร์
ใช่ ใช่
ว่าตายเลยวะ
อุ้ย โอ้ นวลจันทร์ นวลจันทร์
พัน
ห่าวมาเลย ห่าวมาเลย เอา คือพันแต่มันดิ้นเนาะ
เออ
อ๋อ มันดิ้นไหม โอ้ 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 พี่น้อง <laughs> หมุนเลยบัดนี้
พันแหระบอมเลย
มันมีเสีย อ่ะ เอาเก็บ เก็บบัดนี้ โอ้ย สองแต้มเลยแล้ว ปลาข่อ ปลาข่อตัวหนึ่ง ปลานวลจันทร์ตัวหนึ่ง ไปเตี้ยแล้วแน่นอนเลยมัน อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
เอ้ย ตัวเจ็ดเหลือนมือ
ใส่น้ำกัน จุ๊บ โอ้ สองแต้ม สองแต้ม โอ้ ขึ้นแหแล้ว ขึ้นแหแล้วพี่น้อง ใกล้ๆ นี่แหละพี่น้อง เอาใกล้ๆ นี่ละ ว่านไหล ว่านไหลพี่น้อง ปลาบ่บ่อนว่านไหลก่อน จอบบอนกันแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่มาแล้ว พ่อใหญ่มาพร้อม มาเพิ่มแล้วพี่น้อง นี่ แล้วนั่งจอบบอนอยู่นี่ละ พ่อใหญ่ เอา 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 ลุ้น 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 สมพร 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 โอ้ ขึ้นไง ขึ้นไง ขึ้นไง
สวนร่วมจากสมพร
ขึ้นได้ ได้ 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 เขาอยู่ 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 เกิ่งใหญ่นี่เนาะ เกิ่งใหญ่บ่ พ่อใหญ่
ใหญ่
เกิ่งใหญ่ปานใดตัวนี้ แล้วเหลียวเห็นคลื่นน้ำ เอา เอา
เดี๋ยวเขาเห็นหมดพี่นะ คลื่นน้ำจนเดือออก
เอา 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 เฮ้ย เฮ้ย เตี้ยปลายัง
ปลาคอ ปลาคอ
โอ้ย โอ้ย มา ปลาคอ ความฟังแม่ กินง่ายแท้ โอ้ย กินง่าย สองแต้มนี่เห็นบ่ ปลาคอ ของตัวนี้แหละ โอ้ย เราหมานมื้อนี้เราหมาน
ห่าง
เอ้ย ไปแล้วพี่น้อง
สามแต้ม สามแต้ม
สามแต้มเลยแหนี่ โอ้ ตัวน้อยออกตาวะ ตัวน้อยออกตา โอ้ หมานอยู่ หมานอยู่ ตะเพียนก็ได้พี่น้อง ตะเพียนก็โอเคอยู่นะ เออ <laughs> หลุดออกมา หลุดออกมา อ๋อ ผุน ผุน ตกมาแล้ว ตกมาแล้ว
ปิ
อุ้ย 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 อุ้ย
ตกเปะ ตกเปะ
ปะโถ กระชังนี่หมานวะ ถุงปลานี่ อู้ นั่นนั่น ตัวใหญ่แล้ว ตัวใหญ่แล้ว โดดเลยวะ นวลจันทร์ คอใหญ่ ตัวเท้ามาอีกเลย ตัวแกงเนี่ยนี่ นี่
โอ้โห
เอาใส่ ใส่
เออ
เอ้ย เฮ้ย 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 เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ก็โอเคเด้ของเรา โอ้ บ่ขอ บ่ขอ เอา เอา หมานแล้ว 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 เอาหว่านแถวๆฝั่งนี่แหละพี่น้อง ปลาค่อน้อยขึ้นมา เฮ้ย กระโดด กระโดดเลย ถุงปลา โอ้โห โอ้โห เอาไว้เงี้ยมาเอาอยู่พี่น้อง หว่านแล้วเราห่าวเลย หาไม่ติด ปลาค่อตัวนี้ เราห่าวอยู่ ลางเทื่อกะถืก ลางเทื่อกะบ่ถืก เอาลุ้นต่อ มาเบิ่งปลาค่อตัวนี้กระโดดเมื่อกี้ อุ้ย โต โต อุ้ย โอ้ โต งามตัวปลาตัวนี้ไหม อุ้ย ตัวใหญ่ครับพี่ นี่ นี่ อุ้ย อุ้ย โอ้ ถือว่า อุ้ย ค่อใหญ่ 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 ค่อใหญ่เอ้ย อ๋อ บ่ถืก บ่ถืก วันนี้บ่ถืก เอาไหม เอาไหม มีหมานบ่หมานพี่น้อง ไปงม ไปงม ขยับไปหาพ่อใหญ่แงม ครับผม ไปแล้ว พ่อกำนันไปแล้ว ย่างใส่แล้วพี่น้อง มันบ่อนอยู่นี่ แต่เขาบ่อนโดนแล้วล่ะ อาจจะเป็นเถียงมันก็ได้ จัดเลยแล้วล่ะวะ เต็มๆ เลยพ่อใหญ่ บ่ ตรงนี้แล้ว ตรงนี้แล้ว เฮ้ย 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 คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว มีบ่น้อพี่น้อง หว่านบ่บ่อน แต่ว่าก็หว่านงามอยู่ สิมี คุ้มแล้ว คุ้มแล้วพี่น้อง
นวลจันทร์ นวลจันทร์
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้หมดแล้ว หมดแล้ว ปลานี่ที่ไรเนี่ย เฮ้ย พอแล้ว
ปลาช่อน ปลาช่อน
ปลาช่อน อีหลี
ปลาช่อน ปลาช่อน
เฮ้ย เดี๋ยวว่าปลานวลจันทร์บ่แม่นพี่น้อง ปลาพออย่างนี้แล้วหว่านกว้างเด้ พื้นนี่ เฮ้ย หว่านบ่กว้างเด้ เออ คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว
บ่ค่อยแกง บ่ค่อยแกง
ได้แกง เบิ่ง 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 เห็นอย่างนี้หน้างี้ตาแล้วแม่นเลยเด้ จักหน่อยก็โชว์เด้นี่ จักหน่อยก็โชว์ จักหน่อยก็โชว์ แล้วหว่านฝั่งจักหน่อย จักหน่อยก็โชว์ ปลาค่อแกงบ่ใหญ่ปานใด
โอ้โห ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อ
เอ้ย ปลาค่อแกง ปลาค่อแกง
เอาหั่นน่ะ
เอ้ย เอาสิโยนขึ้นไปให้เลย
หนึ่ง สอง สาม
เอ้ย
ไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ไปทางไหนล่ะ ปึ๊บ โอ้ โยนมาแล้ว โยนมาแล้วปลาค่อ เอาไปเก็บให้ลาวกันพี่น้อง ปุ๊บ นี่ สวย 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 เก็บบ่ทันได้พี่น้องแล้วมุดอีกแล้วไหม อุ้ยแล้วมุดอีกแล้วได้อีกแล้ววะนะ ไปอย่างนอกปะนี่
ปลาตะเพียน
เฮ้ยตะเพียนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เก็บต่อเนื่องไหม มันอีกแล้วมันอีกแล้วว่านกวางอีหลีเนาะ เอาไปเบิ่งใกล้ๆกันนะตัวนี้ โอ้ยไปแงม ตะเพียนพะนะ
ตะเพียนตะเพียนตะเพียน
สองแต้มสองแต้ม
ตะเพียนตะเพียน
สองแต้มสองแต้มตัวใหญ่สิ
ไปคุณได้ป่ะเนี่ย
โอ้โยนไปอีกแล้ว เอาไปเบิ่งไปเบิ่ง เฮ้ยล่ะเฮียงกันสองหลอง แล้วมารุ่นแล้วเพิ่งได้ เอาตะเพียนก็ถือว่าใหญ่อยู่ อึ๊บนี่เฮียงกัน เอาถือไปเก็บให้เล่าเลยบ้าน กระช่างตัวนี้ กระชังพ่อใหญ่กำนันอึ๊บ อึ๊บโอ้ อึ๊บนวลจันทร์ตัวหนึ่ง คุณ เอาเก็บปลาควายเล่า ตะเพียน กระใส่โอเคอยู่พี่น้องโอเคอยู่ อึ๊บเอ้ยปลาคอรุ่นแกง โอเคอยู่ดิพี่น้องงามอยู่งามอยู่ เอาเข้าไป สามแต้ม เรามารุ่น มาบายเลยดิ เราสิกลับเราพี่น้อง เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งผลงานเรามือนี่ เราได้อยู่เด้ ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้องบ่เอาหลาย ตะเพียน เอาเบิ่งผลงานเราก่อน โอ้ ตะเพียนโอ้มีปลาคอตัวนี้ ปลาคอก็ได้ ปลาคอได้แกงอยู่ดอกได้ก้นได้แกงอยู่ หาอยู่หากินเอา ไปเยี่ยมเรากลับแล้วพี่น้อง มืดมืด เฮ้ยเฮ้ยถือไหมอีกไหม ห้าวก็ถือวะนี่ ตะเพียนบ่
เพียนตะเพียน
โอ้ เอามุมปวดทั้งเทื่อนก็ได้หื้นโยนมากก็ได้
อย่าไปย่านน้ำ
เอาอะไรลูกน้องลงน้ำเลยบัด
ยืนก่อน
เอาโอ้ยห้าวก็ถือกบัดนี้โอ้ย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  ห้าวมากับตะเพียนอีก โคตรสีหมานพี่น้อง
เนี่ยตะเพียนตะเพียน
โอ้ห้าวมากก็ถือกว่ะ สุดยอดสุดยอด สามสามสามโอ้ยขึ้นแล้วสามเลยบัดนี้ โอ้โอ้โอ้ไปไปมีสามแต้ม <laughs> นวลจันทร์พี่น้องสามแต้ม อู้อู้อู้ เอาตามไปดูตามไปดู แล้วมันหนักวานไก่เลยพี่น้องวานไก่ สามแต้มพูดพูด โอ้ตัวนี้ใหญ่
เบอร์ใหญ่
เบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่ เออเยอะใหญ่เบอร์ใหญ่ สามไหมพ่อใหญ่ โอ้ พันดีว่ะ มันดิ้น ใส่ไงเลยพี่น้อง เอา ปลานี่ก็เป็นปลาปิว ลาบแซ่บพี่น้อง โอ้ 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 เพิ่นนี่มาเป็นกลุ่มเลยเนาะ มาเป็นกลุ่ม มาเป็นกลุ่ม โอ้ งามงามงามพี่น้อง งาม เอาหนึ่งแต้ม สองแต้ม
เบอร์ใหญ่
เบอร์ใหญ่ <laughs> สามแต้ม อู้ อู้ ทางนี้ก็เอาขึ้นอีก เฮ้ย ปลานี่คือหลายแท้ เฮ้ย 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 ขึ้นมา โอ้โห หนึ่งแต้ม
ตัวเดียวตัวนี้นะ
ตัวเดียว ตัวเดียว <laughs> ตกน้ำเลย
ตัวเดียวพี่น้อง
โอ้ย ตัวเดียวก็โอเค สมพรมุดว่ะ สมพรมุดเคลียร์อีกผืน เอ้ย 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 ผืนนี้หว่านไกลฝั่งจักหน่อย ฮะ มุดแล้ว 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 มีสัมผัสอยู่ มีสัมผัสอยู่ เบิ่งหันเอาขึ้นสามโตไหมพี่น้อง เบิ่งผืนนี่ก็ว่าสัมผัสแน่อยู่ ดิ้นดิ้นอยู่ นี่มันนวลจันทร์ที่เก่าเหรอวะ มันหลาย ปลาค่อเอายากอยู่ มันอยู่เลิกหว่านบ่ถึง นี่ร่องกลางนี่พี่น้อง ร่องกลางซินี่ มันหว่านบ่ถึง ฮะ น่า <laughs> เอา เพิ่มอีกเป็นสี่แต้มมื้อนี้ มื้อนี้สิกลับตะเวนจักหน่อยพะนะ เคลียร์แหในน้ำหมดก็กลับเลย พะนะ สมพรเหลืออีกผืนบ่ กำนันเคลียร์ผืนนี่ก็พอพะนะ เรามาคราวเดียว หว่านเทื่อสองเทื่อก็กลับพี่น้อง มารุ่นหมู่ก็ได้อยู่ เราเคลียร์เลยผืนนี่ เอาดึงมาแล้ว ดึงมาแล้ว สิกลับเลยพี่น้องมื้อนี้ เราว่าบ่ถืก เอาลือแล้วพี่น้องมื้อนี้ ก็คือเก่าแล้วพี่น้อง มีมื้อหมานบ่หมานก็พอได้อยู่ได้กิน บ่เอาหลาย ตึกไปเรื่อยๆ เอาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ